ผมสงสัยเรื่องของทองฮะทองที่คุณรับเงินรับรับบริจาคทองมา แล้วก็จะเอาไปสร้างเป็นเจดงเจดีย์ต่างๆนานาเนี่ยทองยังอยู่กับทางฝั่งของคุณเจนไหมใส่ไปหรือยัง
อยู่หมดค่ะ
อืม
ใส่ไปหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าเจดีย์รั่ว ก็เลยยังไม่ได้ใส่
ผมสงสัยเรื่องของทองฮะทองที่คุณรับเงินรับรับบริจาคทองมา แล้วก็จะเอาไปสร้างเป็นเจดงเจดีย์ต่างๆนานาเนี่ยทองยังอยู่กับทางฝั่งของคุณเจนไหม
ไม่ไม่ได้สร้างเจดีย์ค่ะ ผิด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เอาไปสร้างเจดีย์ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรครับ
ไปใส่
ใส่ในเจดีย์อ่ะโอเค
ใส่ค่ะ
อืม
อ่ะใส่ใส่ในเจดีย์เพื่อที่จะอนุโมทนาบุญ
ใช่ยังอยู่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคยังอยู่ไหมใส่ไปหรือยัง
อยู่หมดค่ะ
อืม
ใส่ไปหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าเจดีย์รั่ว แล้วก็มีคนมา เอ่อปล้น